คุณคิดว่าสุนัขตัวไหนอันตรายที่สุดในโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 5 อันดับสุนัขที่โหดที่สุด โดเบอร์แมนพินเชอร์ สุนัขสายพันธุ์นี้ว่องไว แข็งแรง และมีสัญชาตญาณปกป้องสูง แรงกัดของมันถึง 328 ปอนด์ ถ้าไม่ได้รับการฝึกดีๆ อาจกลายเป็นภัยได้ ลำดับที่ 4 เยอรมันเชพเพิร์ด ฉลาดและกล้าหาญ มักใช้ในงานตำรวจ แต่ถ้าถูกเลี้ยงผิดวิธี แรงกัด 238 ปอนด์ของมัน พร้อมสร้างความเสียหาย ลำดับที่ 3 รอตไวเลอร์ กล้ามเนื้อแน่น แรงกัดถึง 328 ปอนด์ สุนัขพันธุ์นี้ภักดีต่อเจ้าของ แต่ถ้าถูกยั่วโมโห อาจควบคุมยาก ลำดับที่ 2 อเมริกันพิทบูลเทอเรีย ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายถ้าไม่ได้รับการฝึก แรงกัด 235 ปอนด์ และพลังทำลายล้างสูง ทำให้มันน่ากลัวในสถานการณ์ที่ผิด ลำดับที่ 1 คังกัล สุนัขจากตุรกีที่ปกป้องฝูงแพะจากหมาป่า แรงกัดสูงสุดถึง 743 ปอนด์ ตัวใหญ่ แข็งแกร่ง และพร้อมสู้ทุกภัย คุณคิดว่าสุนัขพันธุ์ไหนน่ากลัวกว่านี้ หรือมีประสบการณ์กับสุนัขเหล่านี้ไหม คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย